มาต่อกันที่กระบวนการที่ 2 คือ transcription หรือการถอดรหัส DNA นะครับ ซึ่งกระบวนการนี้จะได้ผลลัพธ์ก็คือ mRNA นั่นเองนะครับ ทีนี้จาก Central Dogma ที่พวกเราศึกษามาก่อนหน้านี้ กระบวนการ transcription มันอยู่ตรงไหนกัน ก็มันก็อยู่บริเวณนี้ครับ นี่ครับ มันเปลี่ยนจาก DNA กลายเป็น mRNA นะครับผม กระบวนการ transcription เกิดขึ้นที่ไหนบ้าง นิวเคลียสครับ 2 เกิดขึ้นในไมโทคอนเดรีย 3 เกิดขึ้นในคลอโรพลาสต์นะครับผม ซึ่งก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องทราบก่อนว่าความแตกต่างระหว่าง DNA กับ RNA เนี่ยมันต่างกันตรงไหนบ้าง เสียงตุ๊กแกนิดนึงนะครับผม ขออภัย DNA และ RNA หมู่เบสจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือเบส A ใน DNA เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเบส U นะครับ เบส T ใน DNA จะเปลี่ยนเป็นเบส A เบส C จะเปลี่ยนเป็น G และเบส G จะเปลี่ยนเป็น C ก็จะแตกต่างกันแค่อันนี้ครับผม A กับ U เท่านั้นเองนะครับ ก่อนที่จะเข้ากระบวนการก็ทราบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผม ทีนี้อีกอันหนึ่งที่ควรทราบก็คือในกระบวนการ transcription เนี่ยจำเป็นต้องใช้เอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่า RNA polymerase RNA polymerase มีหลักการง่ายๆอยู่ 2 ข้อก็คือ มันจะเริ่มอ่านจาก 3 พามไป 5 พาม และเริ่มสร้างจากสร้างนะ จาก 5 prime ไป 3 prime แค่นี้เองครับ คือหลักการที่ควรจดจำก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการครับผม ทีนี้ มาเริ่มต้นการ transcription DNA กันเลย เริ่มจาก DNA ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค จาก 5 prime ไป 3 prime คืออีกด้านนี้ อันนี้เริ่มต้นจาก 3 prime นะครับ ก็มีหมู่เบส เป็นขั้นบันได เนาะ หมู่เบสเป็นขั้นบันได ขอเปลี่ยนสีก่อน ให้สวยงาม ขึ้นนะครับ ขอเป็น เอาเป็น สีม่วงแล้วกันเนาะ โอเค 3 prime ไป 5 prime ไป 3 prime 5 prime ไป 3 prime อันนี้สมมติว่าเป็น DNA ทั้งสายนะครับ ทั้งสายไอ้ยาวๆนี่แหละ เราโฟกัสกันแค่นี้ กระบวนการมันเริ่มอย่างไร เริ่มอย่างไร เริ่มแรกเลยก็คือไอ้ เจ้า เริ่มจากไอ้ตัวนี้นะครับ เริ่มจาก DNA polymerase ไปจับที่บริเวณโปรโมเตอร์ ของ สาย DNA และคลายเกลียวทำลายพันธะ มันก็จะทำให้สาย DNA ทางออกในลักษณะนี้ครับ โอเคนะ โอเคนะ สีนิดนึงอาจจะได้ดูใหญ่ๆชัดๆ ทางออกเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับผม ครับผมโอเค เหมือนเดิมครับ 5 prime ไป กำหนดสายก่อน 5 prime ไป 3 prime 3 prime ไป 5 prime โอเค ตรงนี้ออกจะได้ไม่สับสนเนาะ มาดูกัน ว่ากระบวนการมันเป็นลักษณะอย่างไร นะครับ โอเค เริ่มจาก เมื่อมันคลายเกลียวแล้วใช่ไหม แล้วก็ ระบุ นี่คือ RNA นะครับ polymerase นะครับผม ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่มีความสำคัญมากในกระบวนการนี้ แล้วก็เมื่อมันคลายเกลียว แล้วก็ ทำให้ สาย DNA ถ่างออก ก็จะพบหมู่เบส ที่เรียงตัวกัน จำนวนมาก เบส อันนี้คือเบสคู่ตรงข้าม ทีนี้ ไอ RNA polymerase เนี่ย มันก็เลือกสายใดสายหนึ่งในการสังเคราะห์ ซึ่งโชคดีที่มันเลือกสายล่างนะครับ มันก็ ทำหน้าที่ของมันก็คือ นำเบสมาต่อกันแบบ1ต่อ1นะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จน สุดสายเลยนะครับ จนสุดสายมันก็จะได้ สาย mRNA นะครับ ที่ลอกมาจากสายบน ก็สาย mRNA เนี่ย ก็จะมี คู่เบสที่คล้ายๆลักษณะคล้ายๆเป็นคู่ตรงข้ามนะครับผม 21 ตัวเช่นกัน 2 3 4 9 10 11 12 5 16 17 18 19 20 21ก็คือจาก T เป็น A โอเคนะครับ ไล่ไก่นะครับผม A นะครับ ต้องถูกเปลี่ยนไปเป็น U ตามตารางด้านบนนะครับ A เปลี่ยนเป็น U T เปลี่ยนเป็น A A เปลี่ยนเป็น U C เปลี่ยนเป็น G T เปลี่ยนเป็น A เป็น C เป็น U เป็น A A U U C U A A C G และ U นะครับผม นี่คือสาย mRNA ที่เราได้ แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่สาย mRNA เพียวนะครับ ซึ่งเราต้องกำหนด ก่อน ทิศทางการสร้างก่อนก็คือสร้างจาก 5 พามไป 3 พามนั่นเองก็จะได้ DNA สายใหม่มีลักษณะ สายใหม่มีลักษณะเช่นนี้ ซึ่งเรียกว่า P mRNA นะครับ ทีนี้ ในสาย mRNA เนี่ย ทั้งหมดของสายเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็น mRNA ที่สังเคราะห์โปรตีนได้ทั้งหมดนะครับ มันสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน ประเภทที่ 1 ก็คือ สีม่วง ประเภทที่ 2 ก็คือ สี ประเภทที่ 1 ก็คือสีม่วงนั่นแหละ ส่วนประเภทที่ 2 ก็คือสีส้ม นี่นะ ขออภัย ประเภทที่ 2 ก็คือสีส้ม ประเภทที่ 1 มีชื่อเรียกว่า เอ็กซอน คือ DNA ที่สามารถสังเคราะห์ นำไปสังเคราะห์โปรตีนได้ เอ็กซอนคือสีม่วงครับ ประเภทที่ 2 ก็คือกลุ่มของอินทรอน อินทรอนเนี่ย ไม่สามารถที่จะนำไปสังเคราะห์โปรตีนได้ เราจึงจำเป็นต้องตัดอินทรอนออก นะครับผม โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ว่า จะต้องตัดออกอย่างไร นะครับ เริ่มจาก กระบวนการนี้นะครับแบ่งออกเป็นสองฝั่งก็คือฝั่งที่ เติมสารแล้วก็ฝั่งที่ตัดสารนะครับ ตัดสาร ฝั่งที่เติมก็คือ โอเคเรามาตัดก่อน เนาะจะได้เข้าใจง่ายๆขึ้นโอเค ยก อันเดิมมานะครับ ใครไม่สามารถทำได้ก็เขียนเอาใหม่นะครับผม โอเคนะ แล้วก็จะตัด อินตรอนออกก่อนนะครับตัดอินตรอนออกตัดง่ายๆเลยตัดจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ แล้วก็นำไอ้สองอันเนี้ย มาต่อกันนะครับผม นะ มาต่อกัน นี่คือกระบวนการที่มีชื่อว่าการตัดอินตรอนออก นะครับ ต่อมาเราจะมาเติมหมวกให้กับ mRNA ของเรา เติมหมวกเติมอะไรบ้าง 1. เติมสาร ชนิดหนึ่งนะครับสาร ชนิดนี้มีชื่อว่า 7 เมทิล กัวโนซีนไตรฟอสเฟตนะครับ เติมที่บริเวณไหน เติมที่บริเวณนี้ครับผม เติมที่ส่วนหน้าคือปลาย5 พาม นะครับ แล้วก็เติมเข้าไปเลย ทำให้ไอ้ส่วนปลาย5 พามเนี่ย ถูกเรียกว่า 5 prime cap นะครับ หรือหมวก5 พามนั่นเอง สารเคมีตัวที่2ที่เติมเข้าไปก็คือ โพลีนิวคลีโอไทด์นะครับธรรมดานี่แหละ ก็ความยาวประมาณ 80 ถึง 200 เบส เติมที่ไหน เติมที่บริเวณนี้ครับ นิดนึงนะครับ ทำให้ไอ้ไฟล์เนี้ย ถูกเรียกชื่อว่า poly A tail นะครับผมไฟล์นี้นะครับ หลายคนถามว่าการเติมหมวก2อันนี้เข้าไปทำไมหนึ่งก็คือการเติม มันก็ช่วยปกป้อง messenger RNA ของเราเนี่ย ปกป้องไม่ให้ถูกทำลายนะครับถ้าจะถูกทำลายก็ถูกทำลายไปบริเวณนี้ก่อนถูกทำลายบริเวณนี้ก่อนอย่าให้ มา บริเวณนี้ถูกทำลายนะครับก่อนที่จะส่งออกไปที่ไซโตพลาซึมเนาะ กระบวนการสุดท้ายก็คือการ ส่ง ไอสาย mRNA นี่แหละที่ผ่านกระบวนการเยอะๆนี่แหละส่งออกไปนอก นิวเคลียสนะครับก็คือส่งไป ไซโทพลาซึม เพื่อเข้าสู่กระบวนการ translation ต่อไปนะครับ